สวัสดีค่ะ อาจารย์สรุดาศรีสิริค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับว่า พวกคุณคุณสามารถเข้ามาเรียนใน ptg Learning Space หรือเป็นห้องสมุด หรือห้องฝึกอบรมที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมาไว้นะคะ โดยที่คุณสามารถเข้ามาเลือกเรียนวิชาต่างๆได้เอง เพียงแต่ว่านะคะ คุณจะต้องลงทะเบียนเรียนครั้งแรกก่อน งั้นเดี๋ยวจะมาแชร์ดูว่าเราจะถ้าลงทะเบียนไว้ไม่ว่าลงทะเบียนนั้นเมื่อไหร่นะคะ แล้วคุณก็สามารถเข้ามาเรียน เองได้นะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อเราจะมาเรียนอย่างไร นั่นก็คือการ การที่จะมาเลือกเรียนได้เองเนี่ย ให้คุณไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็ เข้าไปหา ptg talent lms dot com ptg dot talent lms จดตัวนี้ไว้นะคะ ptg dot talent lams dot com ทันนะจดเอาไว้แล้วเข้าไป search ค้นหาเว็บไซต์ตัวนี้ เมื่อคุณพิมพ์เสร็จเรียบร้อยก็กด enter ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้ค่ะ หน้าแบบนี้ Welcome to ptg Learning Space เมื่อเราเจอหน้านี้ ให้สำรวจดูว่ามันมีข้อมูลหลายอย่างมากมาย สิ่งที่คุณต้องทำต่อก็คือเข้าระบบ การเข้าระบบก็โดยการที่ว่าชื่อที่คุณลงทะเบียนไว้ลงทะเบียนด้วยครั้งแรกนะคะ ว่าเราลงชื่อไว้อะไร password ยังไง ง่ายๆที่อาจารย์เคยบอกเสมอว่า ให้ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อของเราตามด้วยนามสกุลตัวแรก เช่น สรุดาตามด้วยนามสกุลตัวแรกนะคะ และใช้ password หนึ่งหกสามสี่ ทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ง่ายจำได้ง่ายนะคะ เราก็มา login ที่ชื่อของเรา ใส่ชื่อเข้าไปใส่ password แล้วก็กดคำว่าเข้าระบบ ตามทันนะคะ ถ้าไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ ฟังใหม่ได้ค่ะ เข้าระบบเมื่อเข้าระบบแล้ว ระบบมันจะพาไปที่หน้า ห้องสมุดหรือหน้าหน้าหน้าตาอย่างเงี้ยนะคะ หน้าตาห้องสมุดคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ว่าหน้าห้องสมุดเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่คือหน้าห้องสมุดละ มันจะมีว่ารายการหลักสูตรความก้าวหน้า ตอนนี้สนใจแค่สองช่องนี้พอนะคะ หน้าตาหน้าตาของใบลงทะเบียนของเราเนี่ย แสดงว่าตอนนี้มีอยู่แค่สองวิชา ซึ่งเรียนจบแล้ววิชาหนึ่งแต่วันนี้คุณเข้ามาเรียนเอง โดยที่ว่าคุณลงทะเบียนเองเรียนเองนะคะ ให้คุณไปที่รายการหลักสูตรค่ะ มาที่รายการหลักสูตร คลิกที่รายการหลักสูตรปั้งเดียวมันก็จะมาที่รายการหลักสูตรทั้งหมด มาถึงตรงนี้คุณจะเจอหลักสูตรมากมาย ในกรณีนี้อาจารย์อยากให้คุณมาติ๊กที่ปฐมนิเทศเพื่อจะเข้ามาปฐมนิเทศนะคะก็คลิกปฐมนิเทศปุ๊บมันจะมาที่ปฐมนิเทศทั้งหมดเลย เมื่อมาที่ปฐมนิเทศเรียบร้อยแล้ว เราให้ เริ่มเรียนที่บทที่หนึ่งก่อนละกันนะคะพอเรียนบทที่หนึ่งปุ๊บกดคลิกกันที่บทที่หนึ่งก็บทที่หนึ่งก็จะมาแล้วก็เริ่มหลักสูตร เริ่มใหม่กันเลย ทันไหม ก็เข้ามาเรียนได้เลยนะคะเมื่อคุณเรียนคุณกดก็ไปปุ๊บมันก็จะเข้าสู่บทเรียนตามปกติเลยเหมือนคุณเปิดหนังสืออ่านเลยนะคะ คราวนี้ก็กดคลิกเข้าไปเพื่อที่จะเรียนเมื่อเรียนจบคุณสังเกตว่ามันจะมีเวลาของมันอยู่ว่าเขาบังคับคุณอย่างน้อยต้องเรียนที่สี่นาทีหรือห้านาทีประมาณนั้นนะคะ ที่จริงอ่ะหลักสูตรมันยาวกว่านั้น คราวนี้เมื่อเรียนอาจารย์แนะนำว่าทุกครั้งที่เรียนให้จดนะคะ จำไม่ได้ก็ต้องจดไว้ละเพราะเดี๋ยวจะมีการทำข้อสอบกันนะคะเมื่อเรียนจบปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า complete let's continue แสดงว่าคุณเรียนจบแล้ว คุณไปต่อได้นะคะคราวนี้คุณก็ กดที่ complete ทันนะกดที่ complete เสร็จแล้วมันจะมาที่หน้านี้ค่ะนั่นก็คือคุณจะต้องไปที่การทำข้อสอบก็เริ่มสอบเลยค่ะ อันนี้มีเวลาทำที่สามสิบนาทีนะคะต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบ นาทีเพราะฉะนั้นก็กดปุ่มเริ่มสอบข้อสอบก็จะมา ให้เราทำข้อสอบมีแบบกขคง มีแบบจับคู่มีแบบถูกผิดมีหลายแบบให้ให้ทำนะคะค่ะอันนี้เป็นข้อสอบจับคู่ก็มีการจับคู่กัน จนจบเมื่อทำข้อสอบจนจบแล้วก็ให้คลิกที่ส่งข้อสอบนะคะ ถ้าคุณทำข้อสอบถูกหมด มันจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาถ้าคุณทำไม่ถูกหรือคะแนนไม่ได้ตามเป้าประสงค์มันจะมีเครื่องหมายผิดขึ้นมา ไม่ต้องกลัวค่ะทำใหม่ได้เราให้คุณทำจนกว่าจะทำถูกหมด นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมาทำข้อสอบกันใหม่ จนถูกหมดเมื่อถูกหมดมันจะคลิกแล้วมันจะขึ้นคำว่าขอแสดงความยินดีแสดงว่าคุณจบหลักสูตรแล้ว นะคะ จบหลักสูตรแล้วไปไหนต่อ ให้ทำตามขั้นตอนนะคะอย่าลัดขั้นตอนไม่งั้นหลักสูตรคุณจะหายหมดและไม่จำมันจะไม่เรียงและไม่จบนะคะ ให้กดที่ไปยัง รายการหลักสูตรเมื่อคุณคลิกไปที่รายการหลักสูตรเนี่ยมันจะกลับไปที่รายการเดิมที่เราเจอกันตอนแรกนะคะ ในรายการหลักสูตรเมื่อกี้นี่ค่ะรายการหลักสูตรที่เราเจอกันมันจะกลับมาที่รายการเนี้ยแล้วคุณก็กลับไปที่เรื่องที่คุณเลือกคือเรื่องที่สองอีก คุณก็เข้าเรียนได้ตามปกติ นะคะเมื่อคุณเรียนจนจบ ตามลูปที่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณก็สามารถเข้าไปอ่านรายงานตัวเองได้ว่า คุณเนี่ย เรียนอะไรไปบ้างจบเมื่อไหร่เป็นอย่างไรบ้างนะคะมีกราฟออกมาเป็นอย่างไรการคลิกรายงานตัวนี้ดูจากไหน ให้มาดูที่ จะดึงขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อจะได้ดูง่ายขึ้น ดูที่ความก้าวหน้าค่ะ คลิกที่ความก้าวหน้า พอคลิกที่ความก้าวหน้าปุ๊บมันก็จะมี ให้โชว์ขึ้นมาเมื่อโชว์ขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถไปโหลด Excel ที่ความก้าวหน้าเนี่ยเพื่อดูได้นะคะแล้วก็จะดูได้หมดเลยว่าอะไรเราสามารถอยากจะรู้อะไรก็กดดูได้หมดไม่ไปไหนนะคะอันนี้เป็นหน้าตาของเราเองไม่เข้าใจโทรหาอาจารย์ได้นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม หก แปด เจ็ด หรือส่งเมลหาอาจารย์ค่ะ saruda dot ptg at gmail dot com หรืออยากลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ให้อาจารย์ด้วยจะได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลองมาเข้า วิธีการเข้าทาง Google อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูว่าที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ เราจะเข้าได้อย่างไรเราก็เปิดมาหน้าตานี้ก่อนนะคะเป็นหน้าตา Google นี่แหละแล้วเราก็ไปหาที่เว็บไซต์ที่อาจารย์พูดถึงเว็บไซต์ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าให้หาคำว่า ptg จุดจุดหรือ dot talent l e n t l m s dot com นะคะให้พิมพ์คำนี้ขึ้นมา กด enter หรือกดถัดไป นะคะ หรือกดค้นหาแล้วแต่ว่าใช้ Android ใช้โทรศัพท์หรือใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อคุณคลิกบุ๊กมันก็จะมีขึ้นมาที่หน้าตาของ เอ่อหน้าแพลตฟอร์มของเราหรือหน้าสมุดรายงานของเราส่วนตัวเรานะคะว่าตอนนี้หน้าตาของเรามีเรื่องอะไรอยู่บ้าง นะคะเป็นยังไงบ้างเราเรียนจบอะไรไปบ้างแล้วมีอะไรต้องเรียนอีก นะคะ คราวนี้ เราลองดูซิว่าเราจะมาเอ่อ เราจะมา เข้าไปลงทะเบียนเองเรียนเองหรือเลือกหนังสือเรียนเองให้เราไปที่ห้องสมุดแล้วไปดู เราถึงห้องสมุดแล้วเราเข้าไปดูในห้องสมุดซิว่ามีหนังสืออะไรอยู่บ้าง นี่คือรายการหลักสูตรที่มีให้เราเรียน ถ้ากรณีนี้สมมุติว่า คุณ ถ้ามันเยอะอย่างนี้มันก็ดึงยากใช่ไหมคะหายากคุณมาที่รายการเลยเรียนเป็นรายการเราเลือกเรียน Mindset ละกัน Mindset มีอะไรบ้างอ่ะมีหลักสูตรเยอะแยะไปหมดนะคะคราวนี้เราก็ต้องเข้าไปดูเป็นเรื่องๆว่าเรื่องไหนที่น่าสนใจ นะคะสมมุติเราอยากรู้เรื่องกาแฟเราก็มาสมัครเรียนเลย ถ้ามันมีไม่เป็นแถบสีน้ำเงินเป็นสีสีเทาอย่างนี้แสดงว่าเราสมัครเรียนไปแล้วนะคะมีหลักสูตรอยู่ใน สมุดรายงานของเราแล้วคราวนี้มาเรื่องนี้เสร็จปุ๊บลงทะเบียนเรียบร้อย เขาบอกคุณมีหลักสูตรนี้ละก็เข้าไปเรียนเลยค่ะ เข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่าขึ้นชื่อแล้วว่าเราเมื่อกี้เราเลือกเรียนเรื่องอะไร เนื้อหามีเรื่องอะไรบ้าง เราสนใจเรื่องอะไร หรือเราเรียนมาทั้งหมดเลยดีกว่า เพราะไม่งั้นจะไม่จบตามหลักสูตรนะคะ ก็เข้าไปที่เริ่มเรียนเลย เริ่มหลักสูตร ก็เข้าไปกดเรียนตามปกติ ซึ่งในการเรียนเนี่ย
Welcome to Doctor Am Podcast.
แต่ละวิชาเนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่ามันมีเวลาของมันอยู่ว่าคุณจะต้องเรียน
นี่ก่อนจะไปเรื่องประโยชน์และก็โทษ
ไม่ต่ำกว่าสามสิบเจ็ด นาทีอย่างเงี้ย
มีการ พูดคุยกันมากเหลือเกินว่า
นะคะก็ต้องเรียน
ทำไมบางคนกินกาแฟแล้วดีดีทำไม
ไปเรื่อยๆนะคะเรียนไปจนจบ
สองครับ ในเมื่อกาแฟเนี่ยมีสารคาเฟอีนอยู่ในนั้นเยอะ
เมื่อคุณจบคุณก็เหมือนที่อาจารย์พูดตอนแรกว่ากดกดคำว่า
ก็จะมี ฤทธิ์
complete
กระตุ้นสมอง
จึงถือว่าเป็นการ
เอ๊ะกระตุ้นยังไงทำไมคนติดกันทั้งโลกทำไมคนกินกันทุกเช้า
จบแล้วนะคะ ถ้าเรียนจบเรียบร้อยแล้ว
จนมีคำพูดเยอะแยะมากมายว่า ถ้าเช้านี้ยังไม่ได้ทานกาแฟอย่าเพิ่งมาคุยงานกับผม
อยากจะดูประวัติตัวเองให้กลับไปที่หน้าหลักนะคะ
ก็คือเจ้าคาเฟอีน
กลับมาที่หน้าหลัก เห็นไหมคะ เรากลับมาที่หน้าหลักเราได้ เราก็ได้รู้ว่าเราอ่ะได้ลงทะเบียนเรียนวิชาอะไรไปบ้าง และเรียนอะไรไปแล้ว เมื่อสักครู่นี้เราได้ลงวิชาเรียนคำว่ากาแฟกับสุขภาพ คุณเรียนได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ เมื่อกี้เราเข้าเรียนได้แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เองค่ะ แสดงว่าเรายังไม่ได้เรียน เรียนไม่จบนะคะ ได้แค่นั้นน่ะนะคะ แต่อันนี้เป็นแค่ ในหนังสือเราปิดไปเมื่อกี้ เราสามารถกลับมาเปิดเรียนอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าในรายงานไม่บอกว่าคุณเรียนจบแล้ว เรียนยังไม่จบ เข้ามาดูในความก้าวหน้าดูนะคะ ถ้ามาดูที่ความก้าวหน้า เห็นว่าจะเห็นได้ว่าหน้าตาเราเนี่ยเรียนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง นะคะ หลักสูตรที่เราเรียนไป เราเรียนอะไรไปบ้างแล้วล่ะ นี่หลักสูตรที่เรามีอยู่ทั้งหมด แต่เราเรียนจบไปแค่สามหลักสูตรเองนะคะ ส่วนบางหลักสูตรอย่างเช่นกาแฟกับไข่สุขภาพดีเนี่ย เราเข้าไปเรียนได้นิดหน่อย สองนาที สามสิบแปด นาที แต่เรียนไม่จบ ถือว่ายังปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็ยังไม่ได้เรียน เราสามารถที่จะดาวน์โหลดวิชาการของเราที่เราเรียนเก็บไว้ที่ Excel ได้นะคะ เรารู้ไหมว่าเราจบไปแล้วมีอะไรบ้างที่เรียนจบแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าวิชาหินก่อสร้างเนี่ยเรียนจบแบบมีประกาศนียบัตร เห็นไหม บางวิชาก็ไม่มีนะคะ บางวิชาก็มี อย่างเนี้ยเราก็ เรียนจบแล้ว มีประกาศนียบัตรเรียบร้อยแล้วด้วยเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดประกาศนียบัตรของเราเก็บเอาไว้หรือจะปริ้นเก็บก็ได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยคุณก็สามารถเข้าไปดูได้ว่า ประกาศนียบัตรของคุณเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร นะคะ เข้าไปดูอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ไม่ไม่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเข้าสู่ หน้าหลักเข้าไปสู่ห้องสมุด หรือเข้าไปเรียนวิชาต่างๆเนี่ยต่อไปนี้ ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนได้เองนะคะ อยากเรียนอะไรที่สำคัญไม่ว่าคุณเข้าไปเรียนเมื่อไหร่ แต้มมันจะบันทึกไว้ตลอดเวลานะคะ ว่าคุณได้กี่แต้มแล้ว คุณเข้าไปเรียนจริงหรือไม่อย่างไร นี่คือเป็น เป็นเรื่องของ mindset อย่างหนึ่งนะคะเพราะทุกคนสามารถเข้าไปเรียนได้เองนะคะ แล้วอาจารย์หวังว่าทุกคนก็สามารถที่จะ อยากรู้เข้าไปเรียนศึกษา สามารถที่ใช้คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ เข้ามาเรียนได้ขอให้มี Wi-Fi เท่านั้นนะคะ อาจารย์บอกว่าทุกคนไขว่คว้านะคะ แล้วก็ เรียนมันเยอะๆ เพื่อเราจะได้พัฒนาสมองของเราไปนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ